ข้อ 4 ครับ เมื่อผสมสารละลายเบสของ NH3 ความเข้มข้น 0.1 โมลาร์ปริมาตร 250 มิลลิลิตร กับสารละลาย NH4 Cl ความเข้มข้น 2.0 โมลาร์ปริมาตร 250 มิลลิลิตร จงคำนวณหาค่า pH ที่เปลี่ยนแปลงเมื่อเติมกรดสารละลาย HCl ความเข้มข้น 0.1 โมลาร์ปริมาตร 20 มิลลิลิตร จากข้อนี้ครับ Kb ข้อได้กำหนดให้มาแล้วครับของ NH3 เท่ากับ 1.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ครับผม ครับเป็นสารละลายของบัฟเฟอร์เบสครับผม ก็จะใช้ค่าเป็น pOH เท่ากับลบ log Kb บวก log เกลือส่วนเบสนะครับ ก็จะนำมาแทนค่านะครับ แล้วก็ค่า pOH ที่ได้ก็คือ 5.04576 ครับ และเราจะนำค่า pH มาลบกับค่า pOH นะครับ ก็คือเป็น 14 มาลบกับ 5.04576 ครับ ก็ค่า pH ที่จะได้ก็คือ 8.96 ครับผม ส่วนที่ 2 ครับ คือการหาเบสที่เหลือ เท่ากับโมลเบสที่เริ่มต้นลบกับเบสที่ใช้ไปแล้วครับผม ใช้สูตรCV ส่วนพันเท่ากับ นี่ก็คือการแทนค่าไปเลยครับ แล้วก็จะได้คำตอบคือที่โมลที่เหลือคือ 0.498 ต่อไปการหา NH3 ครับที่เหลือจากสูตรครับ N ส่วน CV ส่วน 1000 ก็จะนำมาแทนค่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็จะได้เป็น C เท่ากับ 0.9577 ครับผม ส่วนต่อไปครับคือการหาค่า NH4 บวกครับจากสูตร CV ส่วน 1000 ครับผม โมลของ NH4 บวกที่เกิดขึ้นเท่ากับโมลเกลือที่เริ่มต้นบวกกับโมลที่เกลือเกิด โมล NH4 บวกที่เกิดขึ้น แล้วก็นำมาแทนค่านะครับ ก็จะได้เกลือที่ได้ก็คือ 1.002 โมลครับ หา NH4Cl ครับผมจากสูตร N เท่ากับ CV ส่วน 1000 ครับ แล้วก็นำมาแทนค่าครับ ก็จะได้เป็นC เท่ากับ 1.9267 ครับผม ตรงนี้ครับก็เอาไปแทนในสูตรครับก็คือ pOH เท่ากับลบ log Kb บวกกับ log เกลือส่วนเบสนะครับผม แล้วก็นำมาแทนค่าก็จะได้เป็น 5.04822 ครับผม และตรงนี้ก็จะเป็นการหาค่า pH เท่ากับนำ 14 มาลบกับค่า pOH ก็จะได้เป็น 8.95178 ครับผมคำตอบก็คือค่า pH ที่เปลี่ยนแปลงเมื่อเติมกรดคือ 8.96 ลบกับ 8.95 จะได้เป็น 0.01 ครับผม